เอริกเทนฮากนะครับออกมาพูดเปรยๆครับบอกว่าเตรียมดันจาดอนซานโชนะครับขึ้นไปเล่นในตำแหน่ง false nine นะครับหลังจากที่เราได้เห็นในการลงเล่นในเกม pre-season นัดสุดท้ายนะครับที่เจอทางลิเวอร์พูลนะครับจาดอนซานโชก็ถูกดันไปเล่นในตำแหน่ง false nine นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเกมนั้นก็อาจจะไม่ได้มีผลงานที่ดีแบบเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับแมนยูไนเต็ดครับในการเล่นเกม pre-season ครับก็เล่นครบโปรแกรมทั้งหมดแล้วนะครับเล่นไปห้านัดนะครับปรากฏว่าเกมที่อเมริกานะครับก็อุ่นเครื่องไปสามเกมครับก็มีเกมที่แพ้อาร์เซนอลในเก้าสิบนาทีครับมีเกมที่สามารถชนะเรอัลเบติสครับแล้วก็มีเกมที่แพ้ลิเวอร์พูลไป ศูนย์สาม ก็เราก็ได้เห็นซาจาดอนซานโชนะครับในการลงเล่นในแต่ละเกมแต่ละเกมในบทบาทที่แตกต่างกันไปครับแต่ในเกมนัดล่าสุดครับในเกมเจอลิเวอร์พูลเขาถูกดันไปเล่นในตำแหน่ง false nine ครับโดยทางผู้สื่อข่าวนะครับหลังจากจบเกมที่แพ้ลิเวอร์พูลไป ศูนย์สาม ในการ pre-season ครับก็ได้ไปถามเอริกเทนฮากครับบอกว่าฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดนี้ครับมีโอกาสหรือเปล่าที่จะได้เห็นทางจาดอนซานโชถูกดันขึ้นไปเล่นในตำแหน่ง false nine โดยเอริกเทนฮากก็บอกนะครับว่าใช่ครับมีโอกาสไม่งั้นเราคงไม่ส่งเขาลงเล่นในตำแหน่งนี้แน่ๆนั่นคือสิ่งที่เราสามารถทำได้หากไม่สามารถใช้งานรัสมุสฮอยลุนได้ อย่างไรก็ตามครับโจชัวเซิร์กซีที่กำลังเข้ามาเขาเริ่มลงซ้อมแล้วแต่ต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับว่าเขาสามารถปรับตัวได้กับสโมสรได้หรือยังต้องให้เวลาเขาหน่อย ดังนั้นก็ดีนะครับจาดอนซานโชสามารถเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าได้ด้วยเรารู้ว่าเขาสามารถเล่นริมเส้นแต่ก็เป็น false nine ได้อีกด้วยเขาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเช่นเดียวกับมาคัสแรดฟอร์ดมาคัสแรดฟอร์ดก็เคยทำหน้าที่ตำแหน่งตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ามาก่อนและเขาก็สามารถทำมันได้ด้วยเขาเป็นหนึ่งทางเลือกของพวกเราอย่างไรก็ตามครับผมคิดว่าเขาทำได้ดีที่สุดกับการเล่นตำแหน่งทางซ้ายเริ่มจากริมเส้นแล้วก็ตัดเข้าในแต่เราก็ยังมีทางเลือกอื่นๆนะครับไม่จะเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสครับที่สามารถถูกดันไปเล่นกองหน้าตัวเป้าได้เช่นกันครับและนี่แหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากครับบอกว่าอาจจะได้เห็นสามนักเตะครับก็จะนำโดยทางจาดอนซานโชครับก็อาจจะถูกดันไปเล่นในตำแหน่ง false nine ถ้าซานโชเล่นไม่ได้ก็ยังมีนักเตะอย่างพวกบรูโน่ เฟร์นันเดสครับที่ถูกดันไปเล่นได้รวมไปถึงมาคัสแรดฟอร์ดนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเดี๋ยวฤดูกาลเปิดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับส่วนในเกมต่อไปของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่ากำลังจะเข้าสู่ถ้วยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในวันเสาร์ที่สิบสิงหาคมนี้นะครับปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดจะเล่นเกมคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับในการเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ครับแล้วหลังจากนั้นครับก็จะเล่นเกมแรกของศึกพรีเมียร์ลีกก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าในช่วงนี้นักเตะอย่าง ราสมุสฮอยลุนนะครับก็มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่จากการ pre-season นะครับเจ็บหกสัปดาห์ด้วยกันส่วนโจชัวเซิร์กซีกลับมาซ้อมกับแมนยูได้แล้วนะครับแต่ก็ต้องรอการปรับตัวด้วยนะครับซึ่งการดันจาดอนซานโชขึ้นไปเล่นกองหน้าตัวเป้าก็ถือเป็นอีกหนึ่ง option ที่เอริกเทนฮากก็เตรียมเอาไว้แล้วนะครับในการรับมือกับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับและเพื่อนๆเลยครับ ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับการดันจาดอนซานโชไปเล่นในตำแหน่ง false nine หรือตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านะครับเห็นด้วยกันหรือเปล่านะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของ บอลทูเดย์ ไว้ด้วยนะครับ